บอกแล้วอย่าเสียงดังรบกวนชาวบ้าน จับไปก้อยเลย เงียบไปหลายเติบ นี่ครับ อุปกรณ์หาง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้าน มันบ่มีผู้ถ่ายให้เว้ย อุปกรณ์ครับ แมงอีบ่มีครับ มีแต่จักจั่น อุปกรณ์นะครับ บ่ได้หวงวิชาหรอกครับ ง่ายกว่าไปบักบังตัง ตาดีๆ บัดนี้ หาเอา มันฮ้องอยู่ไส อยู่แถวๆ นั้น คนหัวดีเบสบ่ต้องใส่ดอก ตังใส่แต่ซื้อของ ถ้ามีผู้ถือให้สิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ครับ มันบ่มีผู้ถือให้ โทรศัพท์ โอ้ย ว่าสิถ่ายตัวให้เบิ่ง ตำใส่บักม่วงบ่ได้ดอกครับ ต้องตำใส่ครก ว่าจะมันลูกเจ้า ไล่กลุ่มเลย ลงอยู่เบิดมื้อเขาคำจักลูกหยังเพิ่น บางหันมีนักเรียนสองคนครับ มาศึกษาดูงาน มาขอเบิ่งอุปกรณ์การหากิน มันบอกว่าเงือด เงือดหยัง เงือดเจ้าของที่บ่หาวะ <laughs> วางไว้แนวใดวะ โอ้ย จั่งใด วางโทรศัพท์ก็สิบ่เห็นน่ะ หลบมาก็สิมาเหยียบ ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ มันมีผู้ถ่ายให้ เดี๋ยว หมายหัวไว้แล้ว เอามันไปจัดการให้เบิดเลย ม่วนห้องดีๆ คืนกับฝนตกทั้งคืน เขียดก็มีแต่เขียดหมูแม่ไข่ มันบ่เป็นตากิน ที่โตนมัน เอ้ย เอามาหมกซะกิโลกว่า โอ้ย มาหลายตัวเนาะ โทรศัพท์บ่ได้วาง เนี่ยไปล้างขี้หมู เดี๋ยวงัวเข้าคอก หญิง ก็น้อง เออ หญิงนี่เนาะ โอ้ย หมด เอ๊ะ จันทร์มันผัดว่าหยัง บ่ฮอดมื้อสิเบิด ก็บ่ส่งหมู่เจ้าก็ได้ นี่อยู่ตาม โอ้ย ว่าสิโชว์ฝีมือจักหน่อย หมู่เจ้าก็เบิ่งข่อยอยู่ ข่อยก็ถ่ายกกไม้ให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยว่าข่อยสิตบจักจั่นให้เจ้าเบิ่ง มันก็วางโทรศัพท์บ่ได้ จั่งใดเนาะ มันสิได้หยุดไล่จักหน่อยบ่เนาะ โอ้ย มันเฮ็ดบ่ได้เด้ มันก็สิบินหนีแล้ว เนี่ย ไปแล้ว นั่น นี่บ้านหมู่ 8 ของบ่เป็นตาสิแตก หมู่เจ้าสิเบิ่งบ่ ข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง มันเฮ็ดจั่งใดสิถือโทรศัพท์นี่วะ โอ้ย มันตะลิโตนมัน จักจั่นก็ได้ มันจะกระบาลนำ คาดกำก้อยกำก้อยอยู่ มันซูมบ่ได้เด้อครับ แต่ก็จะเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่ มันก็ถือได้มือเดียวเว้ย จั่งใดวะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หาปก เออ เดี๋ยวผู้เดียวบัด เออ ไปมาเบิ่งอีก โอ้ย มือเดียวเด้อ มันก็บ่แม่นมาได้แล้ว มันเป็นอุตุนิยมวิทยาเนาะ โอ้ย เอาไว้จักดอกเบิ่ง โย่ โอ้ย มือเดียว โอ้ ไปพอดี โอเค มันก็สิมาติดบักนุ่นจังซี่ครับ นี่แหละ ตัวฮ้องดังๆ เก็บปีกแท้ มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ เอาไปถุง เก็บ ไม้ไผ่ลำหนึ่ง ลวดไม้แขวนผ้า ถุงบักนุ่นครับ แล้วก็ถุงเอามาใส่จักจั่นครับ หลายชีวิต หลายนักร้องอยู่ในนี่ ทั้งนักร้องฝ่ายหญิง นักร้องฝ่ายชาย นะ คือบ่ลำเลยลูกอะ ต้องเว้นคือลำดีแท้ เกือบ 100 ชีวิตครับ ก็เลยกิน เอาละเนาะ ค่ำละ อยากกินแมงแคง โอ้ย จิกเอ้ย หาจักจั่นก็อยากกินแมงแคง กูละเงิดมึงเด้ แล้วมาสิไปไต่กินมันสิอยากกินหยังอีก เตรียม ตามตัว เอา เบิ่งดอกสะแบงไป งามๆ ยามแลง พอแล้วเนาะ เอาเท่านี้แหละครับ